ในช่วง สองถึงสาม วันนี้ต้องบอกว่าเราเนี่ยหลายพื้นที่ต้องใส่เสื้อกันหนาวกันเลยทีเดียวนะคะ เพราะว่าอุณหภูมิลดลง ในพื้นที่จังหวัดอุทัยธานีก็เช่นเดียวกันค่ะ ผู้สื่อข่าวรายงานมานะคะว่าอุณหภูมิที่ลดลงค่ะทำให้พี่น้องชาวจังหวัดอุทัยธานีนะคะ ต้องก่อไฟผิงเพื่อคลายความหนาวเลยนะคะ จะเป็นอย่างไรไปดูกันค่ะ สภาพอากาศที่หนาวเย็นอย่างต่อเนื่องทั่วทุกพื้นที่ของจังหวัดอุทัยธานีนะคะ โดยเมื่อเช้าวันนี้ล่าสุดเลย อุณหภูมิลดต่ำลงกว่าทุกวันนะคะ อุณหภูมิโดยเฉลี่ยเนี่ยประมาณ สิบสองถึงสิบสาม องศาเซลเซียสเท่านั้น ทำให้ชาวบ้านแบบนี้นะคะคุณผู้ชมค่ะ ต้องออกมาผิงไฟกันนะคะ อันนี้เป็นภาพที่ถ่ายมาจากหมู่สี่ค่ะ ตำบลหนองกลางดง อำเภอทับทันนะคะ ก็มารวมตัวกันก่อไฟผิงเพื่อคลายความหนาวเย็นก่อนที่จะออกไปทำงานกันค่ะ ด้านผู้ปกครองนะคะ ก็ต้องหาเสื้อกันหนาวหนาๆ สวมใส่ให้กับบุตรหลาน ได้คลายความหนาวเย็นกันนะคะ เพื่อที่จะไปโรงเรียนนั่นเอง และก็พบว่าเด็กๆน้องๆนะคะ เจ็บป่วยเป็นโรคจากทางเดินหายใจเพิ่มมากขึ้นด้วยล่ะค่ะ
ขณะที่หลายโรงเรียนค่ะยังคงมีมาตรการเข้มงวดป้องกันโควิด สิบเก้า อย่างที่โรงเรียนอนุบาลเมืองอุทัยธานีค่ะ ยังคงเข้มงวดให้นักเรียนสวมหน้ากากอนามัยมาจากบ้าน ล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์ก่อนเข้าโรงเรียน หรือเมื่อทำกิจกรรมต่างๆ ซึ่งจะช่วยป้องกันการติดเชื้อไวรัสต่างๆได้เป็นอย่างดีอีกด้วยค่ะ